แล้วเดี๋ยวเรา จะไปดูกัน ไปซื้อน้ำกินกัน
มาครับ เดี๋ยวเราจะมาดูของในเซเว่นประเทศสิงคโปร์นะครับ เนี่ย นมเปรี้ยวเนาะ บ้านเราก็อยู่ขวดประมาณ ยี่สิบห้า สามสิบ ของเขาอยู่ประมาณ ห้าสิบ ประมาณนี้ ต่อมาเราจะมาดูนมเมจิกกันนะครับ บ้านเราขวดละ สิบสองบาทห้าสิบ เนี่ย ของเขาก็ ยี่สิบห้า บาท ยี่สิบหก บาทประมาณนี้ ห่างกับเราเท่าหนึ่งนะครับ ประเทศเขาค่อนข้าง ค่อนข้างจะเล็กเนาะ แล้วก็แบบ พื้นที่เขาก็ไม่ได้เยอะมากเงี้ย ก็เซเว่นเขาก็อยู่ในเมืองค่าเช่าก็แพงสงสัยเขาเลย เขาเลยแบบว่า สร้างเล็กๆอ่ะ คิดว่า อ่า แล้วก็สิ่งที่แพงที่สุดในสิงคโปร์เนาะผมว่าจะเป็นน้ำเปล่านะครับ เดี๋ยวผมจะเลือกน้ำเปล่าที่ถูกที่สุดในเซเว่น ให้ดูนะว่า ว่าราคาอยู่ที่เท่าไหร่ เนี่ย ผมเจอแล้ว ถูกสุดนะครับ ขวดละ ห้าสิบ เกือบ หกสิบ นะครับ เนี่ย บ้านเราขวด เจ็ดแปด บาทนะ ของเขาอยู่ระดับ ห้าสิบถึงหกสิบ นะ ค่อนข้างจะแพงมากเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวเรา จะไปดูเบียร์กันนะ นี่ ใครคอเบียร์ห้ามพลาดนะ ถ้าเราคนไทยไปอยู่สิงคโปร์นะ กินเบียร์ประมาณสามกระป๋องนี่ จนได้เลยครับ แต่โอเค เดี๋ยวผมได้อะไรกินแล้วมาดูกัน มันคืออะไร
เดี๋ยวเราจะลอง ซื้อน้ำเก๊กฮวยดูแล้วกันนะครับ ว่ารสชาติจะเป็นยังไง Hello เอ่อ this I pay.
Huh? Oh, pay with
Sorry พี่เส
Thank you.
ขอบคุณครับ เรียบร้อยนะครับ จ่ายด้วยบัตรผมมาสิงคโปร์รอบนี้ผมไม่ได้พกเงินมาเลยนะ อ่า ใช้ผ่านบัตรอย่างเดียว แต่คือผม ผมเครื่องที่สุดก็คือผมหาเซเว่นไม่เจอเนี่ยแหละทีแรกอ่ะ เนี่ย โอ้โห เครื่องมากผมบอกตรงอ่ะ คือ โมโหอ่ะ ไม่เจอ แล้วตอนนี้เรา ขึ้นไป อ่า ดูแมว ไอ้นี่กันครับ ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะครับ โอ้โห มุมนี้ถือว่าสวยเลยล่ะครับ มาพร้อมกับ น้ำ เก๊กฮวย รสชาติแบบว่า โอ้โห กินไม่ได้อะรสชาติมันกินไม่ได้ไม่เหมือนบ้านเราอ่ะ แต่มันซื้อมาแล้วมันต้องกินนะ มันแพง แพงจริง แพงจริง บอกเลย เอ่อเพื่อนนะครับ เป็นคนอินเดียที่ที่เพิ่งเจอกันครับ เขามาด้วยกันสองคน ชื่อ What's your name?
Arun.
Arun.
Yeah.
And you?
And Manish.
Mani.
Yeah.
This God God
Scott.
God.
Scott.
Yeah, God, yeah, go.
आप अ, ये ये YouTube video में आओगे आप?
Yeah.
Leon.
No.
हाँ.
แมว
Meow.
Yes, แมว
Oh, meow.
แมว แมวอ้วกเป็นน้ำ
Okay.
แมวอ้วก
I don't know.
Again. แมวอ้วก
Mer
แมว
Leon.
แมว We call แมว
Meow. Okay, you are called meow. Okay.
อ๋อ
มาครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูวิวในใจกลางเมืองของประเทศสิงคโปร์นะครับ แล้วก็ฟังข้อมูลคร่าวๆของประเทศสิงคโปร์ไปด้วยนะครับ ก็ประเทศสิงคโปร์นะครับ ชื่อที่เป็นทางการก็คือสาธารณรัฐสิงคโปร์นะครับ ตั้งอยู่บนเกาะในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับ ติดกับประเทศมาเลเซีย ส่วนประชากรของเขานะครับ ก็ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ ถึงเป็นประเทศที่เล็กอะแต่ประชากรเขาค่อนข้างจะหนาแน่นนะครับ หนาแน่นที่สุดเลยนะครับ ถ้าเทียบเป็นประเทศที่เล็กที่สุดอะมีประชากรหนาแน่นติดอันดับสองของโลกอะคิดดูแล้วกัน เป็นเกาะเล็กๆแต่มีประชากรมากถึงห้าล้านคนอะอ่าคิดดูแล้วกัน คนจีนอะปาไปถึง เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ แล้วอะครับ คิดดูประเทศสิงคโปร์นะ คนจีนปาไป เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ อะ เยอะมาก แทบจะครองประเทศเขาไปแล้วอะ ส่วนมาเลก็ สิบสามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อินเดีย แปดเปอร์เซ็นต์ แล้วอื่นๆอีกนิดหน่อยครับ แล้วภาษาของเขานะครับ ภาษาของสิงคโปร์เขาจะใช้ทั้งหมดประมาณประมาณ สามสี่ ภาษาครับ ภาษาหลักๆก็เป็นภาษาจีน ภาษาอังกฤษ และภาษามาเลนะครับ แต่ถ้าภาษาราชการของเขาก็จะเป็นภาษาอังกฤษอยู่แล้วล่ะครับ ส่วนสกุลเงินของเขานะครับ ก็จะเป็นสกุลเงินดอลลาร์นะครับ ที่เป็น เอส ดี จี หนึ่งดอลลาร์เขาเท่ากับประมาณ ยี่สิบห้า บาทเรา แล้วแต่ช่วงครับ ศาสนาของเขาก็จะมีศาสนาพุทธ ศาสนาฮินดู แล้วก็คริสตศาสนา และก็ลัทธิเต๋าเนาะ เพราะว่ามีคนจีนเยอะ ประมาณนี้ครับ แล้วส่วนการปกครองของเขานะครับ ประเทศเขาปกครองระบบประชาธิปไตยเหมือนเรานะครับ แต่เขามีประธานาธิบดีเป็นประมุขนะครับ แล้วข้อมูลต่างๆของประเทศเขานะครับ สิงคโปร์เมื่อก่อนก็ ก็รวยนะ แต่ก็ไม่ได้รวยมาก แต่ผมได้ยินข่าวมาว่าประเทศรวย คนไม่ค่อยมีตังค์สักเท่าไหร่ หรือเปล่านะ แล้วก็ตอนเนี้ยประเทศสิงคโปร์นะครับ เป็นประเทศที่รวยติดห้า หนึ่งในห้าของโลกนะครับ
เดี๋ยวเราไปดูเอ่อเขาแสดงไฟนะครับ จุดนี้ นี่ไง แสดงไปแล้วเนี่ย นั่นน่ะ คือนักท่องเที่ยวคือเยอะมากนะครับ บอกตรง ดูดู ดูดูเดินเข้า โอ้โห คือเยอะจริงครับ อุ๊ยสะดุดหิน